สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ อ้างตัวเป็นพนักงานดูดส้วมเทศบาลขอเข้าบ้าน พอเผลอฉกเงินพ่อเฒ่าวัย แปดสิบเจ็ด ก่อนชิ่งหนีนะครับ เมื่อเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ห้าแปด นายประสิทธิ์ สงฆ์ประชา อายุ แปดสิบเจ็ด ปี อดีตทหารเกษียณ ทหารอากาศนะครับ เกษียณอายุราชการนะครับ เขาแจ้งความกับพันตำรวจโทภูริวัฒน์นะครับ นิเวศวิทยา พนักงานสอบสวน สน.บึงกลุ่ม ว่ามีคนขับรถดูดส้วม อ้างว่าทางเทศบาลให้เข้ามาดูดส้วมที่อุดตันก่อนที่เข้ามาชิงทรัพย์ ไปเป็นเงินจำนวน สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ภายในบ้านเลขที่ สี่ทับหนึ่งแปดห้า ซอย สิบ หมู่บ้านธนสิน ถนนนวมินทร์ หกแปด แขวงบึงกลุ่ม เขตบึงกลุ่มนะครับ นายประสิทธิ์เปิดเผยว่า ตนอาศัยอยู่กับนางสุพรีสงฆ์ประชานะครับ อายุ ห้าสิบเก้า ปี ลูกสาว อาชีพพนักงานฝ่ายสไตล์ของบริษัท แต่ไซโจเดนกิ จำกัดนะครับ ก่อนเกิดเหตุลูกสาวของตนออกไปทำงานนอกบ้าน ช่วงเช้าตามปกติ ต่อมาในช่วงเวลา ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ น มีรถหกล้อดูดส้วมเอกชนไม่ทราบทะเบียนจอดหน้าบ้าน มีชายสองคนมาเรียกตนและบอกกับตนว่าทางเทศบาลให้เข้ามากำจัดส้วมที่อุดตัน จู่ๆชายคนแรกเปิดประตูเดินเข้าไปในบ้าน และเดินเข้าไปในส้วมหลังบ้าน ซึ่งชายคนแรกบอกกับตนว่าส้วมยังไม่เต็มเพียง แค่ต้องใช้น้ำยาหยอดล้างท่อคิดค่าบริการเป็นเงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ชายดังกล่าวได้เรียกเก็บเงินลุงในจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ บาท จากนั้นตน จึงไปหยิบเงินสดที่วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งจำนวน หนึ่งพัน บาท ให้แก่ชายคนดังกล่าว และรอเงินทอนแต่ชายคนดังกล่าวกลับคว้าเงินที่วางไว้ทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อย บาท ตนรู้สึกตกใจ จึงไปเรียกคนข้างบ้านให้เข้าช่วยเหลือ จากนั้นชายทั้งสองคนก็เดินทางกลับไปโดย ไม่มีการพูดจาอะไรนะครับ จากนั้นตนจึงเดินทางเข้ามาแจ้งความดังกล่าวนะครับ ด้านพันตำรวจเอกสุพลคำชูนะครับ พนักงานผู้กำกับการสน.บึงกลุ่มนะครับเปิดเผยว่าหลังจากแจ้งเจ้าที่ จากเจ้าที่ได้รับแจ้งครับ ได้สั่งการให้เจ้าที่สายตรวจออกตามสกัดจับแล้ว แต่ผู้เสียหายเป็นคนชราแจ้งเหตุ ช้าเกินไปนะครับ คนร้ายจึงหลุดไปได้ ก่อนแจ้งประสานให้พื้นที่ข้างเคียงตรวจสอบอย่างไรก็ตาม ต้องทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณหมู่บ้าน และซอยข้างเคียงอีกครั้งนะครับ เพื่อหาทะเบียนรถ สูบสิ่งปฏิกูลดังคันดังกล่าวนะครับ เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีในการด่วนนะครับ เพราะคนร้ายมีพฤติกรรมที่อุกอาจก่อเหตุกลางวันแสกๆ และอาจจะเลือกเหยื่อที่เป็นคนชราพักอาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพัง ขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่มีคนแก่อยู่ที่บ้านคนเดียว ให้กำชับระวังภัยจากคนแปลกหน้าเพื่อป้องกันเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ